สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สามร้อยสี่สิบห้า เมื่อได้เห็นความเคารพและความนับถือที่เผยออกมาอย่างเด่นชัดบนใบหน้ายามตระกูลเฟิ่งต้วนหลิงเทียนก็ฉีกยิ้มเล็กน้อยเพราะเรื่องนี้เขาถึงสามารถยืนยันได้แล้วว่าเขาไม่ได้มาผิดที่แน่นอน ที่แห่งนี้คือตระกูลเฟิ่งที่ตัวเฟิ่งหวู่ต้าวเคยบอกกล่าวเขาเอาไว้ เอแล้วทำไมคนของตระกูลเฟิ่งกลับไม่รู้จักเฟิ่งเทียนหวู่กันล่ะเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาน่าฉงนสำหรับต้วนหลิงเทียนไม่น้อย ตอนนี้เองยามของตระกูลเฟิ่งคนแรกที่สนทนากับต้วนหลิงเทียนก็ฟื้นความรู้สึกอีกฝ่ายสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนลงไม่น้อยนายน้อยท่านนี้ ท่านรู้จักท่านอาวุโสสูงสุดด้วยหรือ อาวุโสสูงสุดต้วนหลิงเทียนอึ้งไปครู่หนึ่งและเขาเองก็ตอบสนองต่อคำนี้ได้ทันทีว่าไม่พ้นยามตระกูลเฟิ่งคงกล่าวถึงเฟิ่งหวู่ต้าวอยู่เป็นแน่ ใช่ข้ารู้จักเขาและข้ามาที่นี่ก็เพื่อหาเขานั่นล่ะต้วนหลิงเทียนพยักหน้า เมื่อยามเห็นต้วนหลิงเทียนพยักหน้ายืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะมันถึงกับต้องมองต้วนหลิงเทียนใหม่อีกครั้ง และในครั้งนี้สายตายังแฝงความยำเกรงระคนเคารพเพิ่มอยู่หลายส่วนนายน้อยโปรดอภัยให้ข้าด้วย ที่ก่อนหน้านี้ข้าเสียมารยาทไปแล้ว ต้วนหลิงเทียนยิ้มบางเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ข้าไม่ถือสาพวกเจ้าหรอกว่าแต่เจ้าไปแจ้งข่าวการมาของข้าให้เขารู้หน่อยได้หรือไม่ นายน้อยเพื่อมิให้เสียเวลาท่าน ข้าขอเชิญให้ท่านมากับข้าด้วยกันเลยขอรับยามตระกูลเฟิ่งไม่ได้ทิ้งต้วนหลิงเทียนและไปรายงานแต่อย่างใดมันเลือกที่จะเชิญต้วนหลิงเทียนเข้ามาเขตที่พักตระกูลเฟิ่งด้วยทันที ส่วนยามคนอื่นๆของตระกูลเฟิ่งที่เปิดทางให้ทั้งสองเดินเข้าไปสะดวกนั้นก็มองแผ่นหลังของทั้งสองจนหายลับไปด้านในเขตที่พัก ท่านอาวุโสสูงสุดมิได้ปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนมาเนิ่นนานหลายปีแล้วข้ามิคิดเลยว่าคุณชายเมื่อครู่จักรู้จักท่านผู้อาวุโสสูงสุดได้ นั่นสิท่านผู้อาวุโสสูงสุดเป็นตำนานที่ยากจะมีผู้ใดในตระกูลเฟิ่งเราเข้าถึงได้จากข่าวลือที่ได้ได้ยินมา หากมิใช่เพราะตัวท่านผู้อาวุโสสูงสุดไร้เจตนาขึ้นเป็นประมุขตระกูลแล้วล่ะก็ ประมุขของตระกูลเฟิ่งในปัจจุบันต้องเป็นของท่านผู้อาวุโสสูงสุดอย่างไร้ผู้ใดแคลงใจ ข้าเองก็ได้ยินเรื่องนี้มาเช่นกัน ความแข็งแกร่งของท่านผู้อาวุโสสูงสุดได้บรรลุขีดขั้นอัศจรรย์ไปแล้ว เรียกว่ามิได้ด้อยไปกว่าท่านบรรพบุรุษทั้งสองแล้วด้วยซ้ำ เหล่ายามกระซิบกระซาบกันและในวาจาล้วนเต็มไปด้วยความเคารพต่อเฟิ่งหวู่ต้าว เฟิ่งหวู่ต้าวอาวุโสสูงสุดของตระกูลเฟิ่งทั้งยังเป็นพี่ใหญ่ของประมุขตระกูลเฟิ่งคนปัจจุบัน เรียกได้ว่าสถานะของเฟิ่งหวู่ต้าวไม่ได้กว่าประมุขสักนิดกระทั่งยังแทบจะเทียบเท่าบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองอยู่แล้ว ระหว่างทางต้วนหลิงเทียนก็ได้รับข้อมูลจากยามที่นำทางมาไม่น้อย ไม่คิดเลยแหว่าเจ้าเมืองเฟิ่งจะมีความเป็นมาไม่ธรรมดาขนาดนี้ต้วนหลิงเทียนลอบตกใจไม่น้อย ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็เอ่ยถามยามที่เดินนำทางออกมาพี่ชายตระกูลเฟิ่งท่านดูเหมือนจะสร้างขึ้นอย่างโอ่อ่ายิ่งใหญ่ไม่น้อยไปกว่าวังหลวงเลยสถานะของตระกูลเฟิ่งในราชอาณาจักรต้าฮั่นนี่คงไม่น้อยเลยใช่ไหม คำถามนี้ของต้วนหลิงเทียนเป็นการถามเรื่อยเปื่อยเพื่อตรวจสอบเท่านั้น ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามจบคำสีหน้าของยามก็เผยความภูมิใจขึ้นมาไม่น้อย ก่อนที่จะมองต้วนหลิงเทียนพร้อมยิ้มกล่าว นายน้อย ท่านคงมิใช่คนของราชอาณาจักรต้านใช่หรือไม่ หืม ทำไมหรือ ต้วนหลิงเทียนแปลกใจไม่น้อย หากนายน้อยเป็นคนของราชอาณาจักรต้าน คงเป็นไปมิได้ที่ท่านจักมิรู้สถานะของตระกูลเฟิ่งเรา ยามตระกูลเฟิ่งยิ้มบางๆออกมา คิ้วต้วนหลิงเทียนเลิกขึ้นเล็กน้อยทันใดดูท่าแล้วสถานะของตระกูลเฟิ่งในราชอาณาจักรต้านข้างไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาซะแล้วท่าทางยังพิเศษนัก ตอนนี้เองยามตระกูลเฟิ่งก็กล่าวถามออกมาอย่างสุภาพ ข้าขอทราบนามสูงส่งของนายน้อยได้หรือไม่ ต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบออกมาตามตรง เช่นนั้นก็นายน้อยหลิงเทียนหากข้าคาดมิผิดนายน้อยหลิงเทียนคงเดินทางมาร่วมการประลองคัดตัวประจำราชวงศ์ครั้งนี้ใช่ไหมขอรับ เมื่อยามคนนี้กล่าวจบมันก็มองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาลึกซึ้ง ใช่แล้วล่ะ ต้วนหลิงเทียนไม่ได้คิดจะปกปิดความจริงอะไร แถมยังกล่าวถามออกไปด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย ว่าแต่ทำไมเจ้าถึงได้ถามแบบนี้ล่ะ ถ้าพูดกันตามปกติแล้วด้วยการสังเกตอายุจากรูปร่างหน้าตาของข้าก็คงยากที่จะทำให้ใครเชื่อว่าข้ามาเข้าร่วมการประลองแข่งขันคัดตัวของราชวงศ์นี่นา แน่นอนว่าการแข่งขันคัดเลือกตัวแทนของราชวงศ์นี้ได้รวบรวมเหล่าสุดยอดอัจฉริยะของราชอาณาจักรต้าฮั่น กระทั่งสุดยอดอัจฉริยะหัวกะทิของจักรวรรดิและอาณาจักรใต้อาณัติของราชอาณาจักรต้านมาหมดสิ้น โดยปกติและสุดยอดอัจฉริยะทั้งหลายสมควรมีอายุอานามราวๆสามสิบห้าปี ดูจากรูปร่างหน้าตาที่ดูอย่างไรแล้วก็ไม่เกินยี่สิบห้าปีของต้วนหลิงเทียน มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไรที่เขาจะมาเข้าร่วมการประลองเหมือนคนอื่นๆ นายน้อยต้วนหลิงเทียน เรื่องนี้ข้าแค่คาดเดาไปเท่านั้นเองขอรับ เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่สามารถรู้จักกับท่านอาวุโสสูงสุดได้ เช่นนั้นข้าคงมิอาจมองท่านเป็นเหมือนผู้คนทั่วไปได้ ยามตระกูลเฟิ่งยิ้มออกมาราวกับเรื่องมันต้องเป็นเช่นนี้อยู่แล้ว คำกล่าวที่มันกล่าวออกนี้ยังเผยให้เห็นถึงความเคารพและเทิดทูนอันสูงล้ำที่มีต่อเฟิ่งหวู่เต้า นี่มันถึงขั้นนี้เลยเหรอ ต้วนหลิงเทียนพูดไม่ออกเลย ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็รู้ได้กระจ่างชัดถึงสถานะของเฟิ่งหวู่เต้าในตระกูลเฟิ่ง ไม่ใช่ประมุขตระกูลทว่ายังเหนือกว่าประมุขตระกูลเสียอีก เอ ในเมื่อเจ้าเมืองเฟิ่งเองก็มีสถานะในตระกูลเฟิ่งสูงขนาดนี้ ว่ากันตามปกติแล้วลูกสาวของเขาอย่างเทียนหวู่สมควรเป็นที่รู้จักกันดีในตระกูลเฟิ่งสิแต่นี่ทำไมไม่มีใครรู้จักเทียนหวู่กันเลย ต้วนหลิงเทียนฉงนกับเรื่องนี้ไม่น้อย แต่เขาเองก็ไม่ได้กล่าวถามมันออกไปกับยามของตระกูลเฟิ่งคนนี้ รอให้ข้าเจอกับเจ้าเมืองเฟิ่งก่อนแล้วกัน ค่อยถามเจ้าตัวตรงๆ ต้วนหลิงเทียนคิดในใจ อาณาบริเวณของเขตที่พักตระกูลเฟิ่งมันกว้างขวางมาก เรียกได้ว่าหมู่บ้านขนาดใหญ่ก็ไม่ปานนับว่าไม่ต่างกันกับวังหลวงของจักรวรรดิศิลาทิมินเลยสักนิดต้วนหลิงเทียนเองก็เดินมาไกลพอสมควร ระหว่างทางก็ได้เห็นข้ารับใช้และผู้คนในตระกูลกำลังยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของตัวเอง ต้วนหลิงเทียนก็เดินตามยามตระกูลเฟิ่งผู้นี้มุ่งหน้าไปส่วนตะวันออกของเขตที่พักระยะทางค่อนข้างไกลไม่น้อยเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมอีกฝ่ายถึงให้เขาเดินตามมาเลย ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงคฤหาสน์ที่กินพื้นที่กว้างขวางแห่งหนึ่ง ที่ปิดกั้นตัวเองเอาไว้เป็นพื้นที่ส่วนตัวอันมิดชิด เรียกได้ว่าคฤหาสน์หลังนี้ราวกับเป็นพื้นที่พื้นที่แยกตัวออกจากเขตที่พักของตระกูลเฟิ่งอย่างสิ้นเชิงก็ไม่ปานมันมีกำแพงห้อมล้อมมิดชิดนัก นายน้อยต้วนหลิงเทียนขอรับ นี่เป็นเขตคฤหาสน์ที่ท่านผู้อาวุโสสูงสุดพำนักอยู่ขอรับยามตระกูลเฟิ่งมองไปยังต้วนหลิงเทียนพร้อมกล่าวด้วยความเคารพ หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆก้าวไปข้างหน้าสองก้าวก่อนที่จะเคาะประตูทางเข้าคฤหาสน์บานใหญ่เบื้องหน้า หลังจากนั้นพักหนึ่งประตูบานใหญ่ก็ค่อยๆเปิดออกกว้าง ด้านหลังประตูปรากฏเป็นร่างชราร่างหนึ่ง เป็นสตรีชราสตรีชราผู้นี้และดูมีรูปร่างหน้าตาสูงวัยนักชุดที่สวมใส่ก็เป็นชุดสีเขียวดูเหมือนแม่เฒ่าแม่แก่ธรรมดาธรรมดา แต่หากมองให้ละเอียดแล้วจะสามารถเล็งเห็นได้ถึงประกายคมกล้ากระจ่างใสที่อยู่ลึกลงไปในแววตาของนางได้ชัดเจน หญิงชรานางนี้หาได้ง่ายดายไม่ อาวุโสซูยามของตระกูลเฟิ่งก้มหัวประสานมือคารวะหญิงชราเบื้องหน้าทันที เจ้ามีอันใดหญิงชราหาได้พยักหน้าหรือสนใจอะไร เพียงกล่าวคำออกมาอย่างไม่แยแส ผู้อาวุโสทว่าก่อนที่ยามตระกูลเฟิ่งจะทันได้กล่าวคำอะไรกลับเป็นต้วนหลิงเทียนที่อดไม่ได้ที่จะกล่าวคำทักทายออกมาก่อน เขาย่อมรู้จักหญิงชราผู้นี้ หญิงชรานางนี้หาใช่ใครที่ไหนแต่เป็นแม่เฒ่าซูที่เขาพบมาก่อนที่จวนผู้ว่าเมืองหงฟ้าและนางก็เป็นผู้ที่คอยติดตามดูแลเฟิ่งเทียนหวู่ ในวันนั้นเพื่อเห็นแก่เทียนหวู่แม่เฒ่าซูผู้นี้ไม่ลังเลอะไรสักนิดที่จะคุกเข่าต่อหน้าเขาเพื่อขอร้องให้ช่วยเหลือเฟิ่งเทียนหวู่ด้วยความจงรักภักดี ต้วนหลิงเทียนเองมักจะให้ความเคารพต่อแม่เฒ่าซูผู้นี้อยู่เสมอ เสียงของต้วนหลิงเทียนเรียกได้ว่าทำลายบรรยากาศอึมครึมบีบคั้นไม่น้อย แม่เฒ่าซูเองก็หันหน้ามามองสุดท้ายก็ได้เห็นต้วนหลิงเทียนที่ยืนยิ้มอยู่ด้านหลังยามตระกูลเฟิ่ง นะ นายน้อยหลิงเทียนเมื่อแม่เฒ่าซูเห็นต้วนหลิงเทียนตาสีโคลนของนางก็ทอประกายสว่างวุบขึ้นมาโดยพลันเรียกขานออกมาด้วยความประหลาดใจไม่น้อย เมื่อยามตระกูลเฟิ่งเห็นสตรีชราเสียความสงบทั้งตื่นเต้นขนาดนี้กระทั่งเรียกขานนามต้วนหลิงเทียนออกมา มันก็รู้ได้ทันทีว่าต้วนหลิงเทียนเป็นคนพิเศษนัก ล้อกันเล่นหรือไร มันรู้ดีแก่ใจว่าสตรีชราเบื้องหน้านี้เป็นใคร สตรีชรานางนี้เคยเป็นคนสนิทข้างกายของนายหญิงใหญ่อันเป็นภรรยาหลวงของประมุขตระกูลเฟิ่งรุ่นที่แล้วทั้งนางยังเป็นยอดฝีมือผู้เชี่ยวชาญมิใช่ชนชั้นต่ำทรามแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าทุกวันนี้กระทั่งประมุขตระกูลเฟิ่งเองหากพบหน้านางยังต้องให้ความเคารพหลายส่วน เรียกได้ว่าหากต้องการสตรีชรานางนี้อาศัยวาจาเพียงหนึ่งคำก็ลิขิตชีวิตยามเฝ้าประตูตัวเล็กๆอย่างมันได้ง่ายดาย ผู้อาวุโสนานแล้วไม่ได้พบกันต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆก่อนจะพยักหน้าให้และถือได้ว่านี่คือการทักทายของเขา แม่เฒ่าซูไม่ได้สนใจอะไรมากมายรีบเรียกต้วนหลิงเทียนอย่างยินดีทันทีนายน้อยหลิงเทียนเข้ามาก่อนเถิด ต้วนหลิงเทียนก็ไม่รอช้าเดินเข้าไปทันใดและในขณะที่เดินเข้าไปนั้นเขาก็ไม่ลืมที่จะหันมาและพยักหน้าให้ยามเฝ้าประตูตระกูลเฟิ่งขอบคุณที่นำทางลำบากเจ้าแล้ว นายน้อยหลิงเทียนข้ามิกล้ารับขอรับยามรีบกล่าวตอบอย่างสุภาพ หลังจากที่ประตูเบื้องหน้าปิดสนิทแล้วมันก็สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆคำหนึ่ง ก่อนที่จะหันหลังกลับแล้วเดินจากไป ในใจของมันเต็มไปด้วยความตกตะลึง เมื่อครู่นี้ยามต้องเผชิญหน้ากับนายน้อยผู้นั้นกระทั่งท่านอาวุโสยังให้ความเคารพขนาดกับนายน้อยตระกูลเฟิ่งเองท่านอาวุโสยังไม่เคยแสดงท่าทีเช่นนี้สักครั้ง หรือว่าเป็นไปไม่ได้นา นายน้อยผู้นั้นเขาคงมิใช่บุตรชายนอกสมรสของท่านอาวุโสสูงสุดหรอกนะในขณะที่คิดไปเรื่อยเปื่อยยามตระกูลเฟิ่งก็อดที่จะคาดเดาความเป็นมาของต้วนหลิงเทียนเสียไม่ได้ แน่นอนมันได้แค่คิดคาดเท่านั้น หากมันกล้าพูดเรื่องที่มันคาดเดานี้ออกมาเกรงว่าให้มีสิบชีวิตก็ยังไม่พอตาย ส่วนทางด้านต้วนหลิงเทียนนั้น ตอนนี้ก็เดินตามแม่เฒ่าซูเข้ามายังเขตคฤหาสน์ส่วนตัวของเฟิ่งหวูเต้าที่อยู่ในเขตที่พักของตระกูลเฟิ่งอีกที นายน้อยหลิงเทียน ท่านมาถึงเมืองหลวงตั้งแต่เมื่อใดกันแม่เฒ่าซูกล่าวถามออกมาขณะนางพาต้วนหลิงเทียนเดินเข้าไปยังคฤหาสน์ ข้าเองก็มาถึงได้สักระยะแล้วล่ะ ต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆออกมาอาวุโสแล้วท่านเจ้าเมืองเฟิ่งกับเทียนหวูเล่าอยู่กันหรือไม่ แม่เฒ่าซูได้ฟังก็ส่ายหัวไปมาอาวุโสสูงสุดกับนายหญิงน้อยออกไปตั้งแต่เดือนที่แล้วและดูท่ากว่าจะกลับคงใช้เวลาอีกสักระยะ แต่ทั้งหมดสมควรกลับมาทันก่อนที่การประลองคัดตัวประจำราชวงศ์จะเริ่มต้นขึ้น ออกไป ต้วนหลิงเทียนยิ้มรับอย่างขื่นขมดูเหมือนเขาจะมาผิดเวลาซะแล้ว ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ได้เข้ามานั่งพักในห้องรับแขกของตะคฤหาสน์ก่อนที่แม่เฒ่าซูจะเริ่มชงชาให้เขา ในเขตที่พักส่วนของคฤหาสน์หลังนี้ไม่มีคนรับใช้ให้เห็นแม้แต่คนเดียวมันเงียบเหงาวังเวงนัก แล้วอาวุโสคงเล่าไม่อยู่หรือต้วนหลิงเทียนที่มองไปรอบๆสักพักก็เอ่ยถามออกมา แม่เฒ่าซูเองก็พยักหน้ารับคำคราหนึ่งอาวุโสคงเองก็ออกไปกับอาวุโสสูงสุดด้วย นายน้อยหลิงเทียน ท่านคงมิได้มาเมืองหลวงครั้งนี้เพราะเพียงแค่คิดเยี่ยมชมอาวุโสสูงสุดกับนายหญิงน้อยใช่หรือไม่ ก่อนหน้าต้วนหลิงเทียนเองก็กล่าวออกมาว่ามาถึงเมืองหลวงได้สักระยะแล้ว นั่นทำให้นางรู้ว่าต้วนหลิงเทียนคงไม่ได้มาเมืองหลวงของราชอาณาจักรต้านแห่งนี้ด้วยเหตุผลเยี่ยมเยียนเหตุผลเดียว ใช่ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าข้ามาประลองแข่งขันคัดตัวประจำราชวงศ์หน้า ประลองแข่งขันคัดตัวราชวงศ์แม่เฒ่าซูรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยหรือนายน้อยหลิงเทียนเป็นตัวแทนของจักรวรรดิศิลาทิมิน ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับ แม่เฒ่าซูถึงกับมองต้วนหลิงเทียนอยู่นานสองนานด้วยสายตาตกตะลึงข้ามิคิดเลยว่าเวลาผ่านไปไม่ทันไร ความแข็งแกร่งของนายน้อยหลิงเทียนจะก้าวหน้ารวดเร็วนัก ถึงขั้นกลับกลายเป็นอัจฉริยะของจักรวรรดิศิลาทิมิน กระทั่งได้รับสิทธิ์เข้าร่วมประลองแล้วเช่นนี้ ข้าแค่มีโชคหน้าต้วนหลิงเทียนตอบอย่างสุภาพ โชค แม่เฒ่าซูส่ายหัวไปมา นางอยู่มาเกินครึ่งชีวิตแล้ว นางยังจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าเรื่องแบบนี้อาศัยโชคอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้ สมกับที่หวังเอาไว้มีมีผิดสามีแห่งโชคชะตาตามคำทำนายของนายหญิงน้อยเขาช่างพิเศษยิ่งนักแม่เฒ่าซูลอบทอดถอนในใจ อาวุโสต้วนหลิงเทียนมองไปยังแม่เฒ่าซูด้วยสายตาซับซ้อนก่อนที่จะกล่าวถามออกมาในที่สุด ตอนที่ข้าอยู่ประตูใหญ่ตระกูลเฟิง เหล่ายามเฝ้าประตูดูเหมือนจะไม่มีใครรู้จักเทียนหวู่เลย นี่คืออะไรที่ยังทำให้ต้วนหลิงเทียนฉงนใจจนถึงตอนนี้ เฟิ่งเทียนหวู่เป็นบุตรีของเฟิ่งหวู่ต้าวอันเป็นถึงอาวุโสสูงสุด ว่ากันตามตรงแล้วเทียนหวู่สมควรเป็นตัวตนที่รู้จักกันไปทั่วตระกูลเฟิ่ง ทว่าดูเหมือนกลุ่มยามเฝ้าประตูของตระกูลเฟิ่งจะไม่รู้จักเทียนหวู่เลยแม้แต่คนเดียว เรื่องนี้แท้จริงแล้วมิได้มีใดผิดแปลกแม่เฒ่าซูส่ายหัวช้าๆยิ้มกล่าวเรียกได้ว่ากระทั่งถึงตอนนี้การดำรงคงอยู่ของนายหญิงน้อยเทียนหวู่ หาได้รู้กันทั่วในตระกูลเฟิ่งไม่ อันที่จริงในตระกูลเฟิ่งเราผู้ที่รู้ว่าเทียนหวู่มีตัวตนคงมีเพียงผู้คนที่อยู่ข้างกายท่านอาวุธสูงสุดนายหญิงน้อยแล้วก็ระดับสูงของตระกูลเฟิ่งบางคนเท่านั้น ตั้งแต่ที่ระดับสูงของตระกูลเฟิ่งมีเจตนาปกปิดการดำรงอยู่ของนายหญิงน้อยกับโลกภายนอกอย่าว่าแต่เหล่ายามอเฝ้าประตูเหล่านั้นเลย กระทั่งรุ่นเยาว์อันเป็นคุณหญิงคุณชายในตระกูล ยังมิมีผู้ใดล่วงรู้สักคนเมื่อกล่าวจบคำแล้ว แม่เฒ่าซูก็ถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง อ้าว แล้วทำไมระดับสูงของตระกูลเฟิ่งถึงต้องกระทำเช่นนั้นล่ะต้วนหลิงเทียนเลิกคิ้วด้วยสงสัย นี่เพราะศักดิ์ศรีของตระกูลเฟิ่งแม่เฒ่าซูกล่าวออกมาช้าๆฮะศักดิ์ศรีต้วนหลิงเทียนงงไม่น้อย เป็นไปได้เหรอที่การดำรงอยู่ของเทียนหวู่มันมีผลกระทบอะไรกับศักดิ์ศรีของตระกูลหรือจะเป็นเพราะชาติกำเนิดของนางมีปัญหา แต่เรื่องประหลาดแบบนั้นจะมีด้วยหรือ หากนายน้อยหลิงเทียนพอมีเวลาว่างงอ สตรีชราผู้นี้จักเล่าให้นายน้อยหลิงเทียนรับฟัง ถึงเบื้องหลังเรื่องราวนี้ ทันใดนั้นแม่เฒ่าซูก็นั่งลงที่โต๊ะ ข้าเองก็ว่างอยู่เหมือนกันต้วนหลิงเทียนพยักหน้าแววตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นมือหยิบถ้วยชายกระจิบอึกหนึ่งแก้กระหายค่อยวางลงเบาพร้อมตั้งใจฟังเรื่องราวจากแม่เฒ่าซู แม่เฒ่าซูเองก็เผยแววตาพร่ามัวลงเล็กน้อยราวกับรำลึกความหลังสุดท้ายก็ค่อยๆกล่าวออกมา ย้อนไปในอดีตเมื่อหลายปีที่แล้วราชอาณาจักรต้าฮั่นมีตระกูลใหญ่ดำรงอยู่สองตระกูลตระกูลใหญ่ทั้งสองตระกูลนั้นเรียกว่าตระกูลเฟิ่งและตระกูลหลง ตระกูลเฟิ่งกับตระกูลหลงนั้น เรียกได้ว่าเสมือนน้ำกับไฟก็ไม่ปาน ต่างขัดแย้งกระทบกระทั่งกันมาโดยตลอด และวันหนึ่งเรื่องราวก็รุนแรงถึงขั้นแตกหักมิอาจอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันได้สืบไปคำสั่งฆ่าล้างตระกูลถูกลั่นออกมาจากปากประมุขของทั้งสองตระกูล กระทั่งต่างฝ่ายต่างสาบานว่าจะล้างผลาญอีกฝ่ายให้สิ้นสูญ แล้วม่านการรบครั้งใหญ่สถานบันทึกประวัติศาสตร์ราชอาณาจักรก็เริ่มคลี่ออก ยามนั้นการต่อสู้และการเข่นฆ่ารุนแรงหนักหนายิ่งนัก กล่าวได้ว่าหากฆ่ามิตายก็เจ้ามวยร้ายแรงเหนือกว่าที่ผู้ใดในราชอาณาจักรจะคิดคาดจินตนาการได้ เหล่าอาวุโสและระดับสูงของตระกูล ต่างลงมือด้วยอำมหิตหมายฆ่าล้างทุกสรรพชีวิตไม่เว้นกระทั่งทารกหรือผู้ชราด้วยหมายกำจัดสายเลือดของอีกฝ่ายให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดิน กระทั่งเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ในที่สุดตระกูลเฟิ่งเราก็สามารถสังหารยอดฝีมือหลอมรวมธรรมชาติของอีกฝ่ายได้จนหมดสิ้น เรียกได้ว่าหลังจากนั้นตระกูลเฟิ่งเราก็เริ่มเปิดฉากฆ่าล้างอีกฝ่ายอยู่ถ่ายเดียว ทว่าในยามนั้นกลับไม่มีผู้ใดคิดฝันเลยว่าบุตรชายคนโตของประมุขตระกูลหรือคุณชายใหญ่กลับบังเกิดจิตคิดเมตตาลอบไว้ชีวิตนายหญิงน้อยสามของตระกูลหลงเอาไว้ กระทั่งต่อมาทั้งคู่ได้ตกอยู่ในห้วงรักยากจะถอนตัว คุณชายใหญ่ได้ลอบเลี้ยงดูนางเอาไว้ลับๆอยู่หลายปี แต่สุดท้ายความลับใดล้วนไม่มีในโลกวันหนึ่งประมุขตระกูลกลับค้นพบพิรุธและได้ล่วงรู้ถึงเรื่องอื้อฉาวนี้เข้าจนได้ ทั้งในยามนั้นคุณชายใหญ่กับบุตรีคนที่สามของตระกูลหลง ก็ได้มีพยานรักถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว เรื่องนี้นับว่าร้ายแรงนัก ถึงขั้นที่ทำให้ประมุขตระกูลเฟิ่งยามนั้นถึงขั้นพิโรธหนักหนาจนธาตุไฟเข้าแทรกสุดท้ายก็กระอักโลหิตตาย บุตรีคนที่สามของตระกูลหลงทำได้เพียงโทษตัวเองที่เป็นต้นเหตุโศกนาฏกรรมครั้งนี้ สุดท้ายนางก็เลือกที่จะปลิดชีพตัวเองเสียด้วยมิอาจอยู่สู้หน้าสามีที่รักยิ่งได้สืบไป และตั้งแต่วันนั้นสายเลือดของตระกูลหลงก็คงเหลืออยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นและนั่นก็คือเมื่อแม่เฒ่าซูกล่าวมาถึงตรงนี้นางก็เริ่มร่ำไห้ออกมาอย่างน่าเวทนา เป็นเทียนหวูสินะต้วนหลิงเทียนกล่าวถาม มิผิดแม่เฒ่าซูพยักหน้ารับ ว่าแล้วเชียวสายตาต้วนหลิงเทียนเผยความซ้ำซ้อนออกมาเล็กน้อย ทันทีที่แม่เฒ่าซูเริ่มเล่าเรื่องราวเขาก็พอเดาได้คร่าวๆแล้วว่าบุตรคนที่สามของตระกูลหลงนั่นคงไม่พ้นมารดาของเทียนหวู่คุณชายใหญ่ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเฟิ่งหวู่เต้า เรียกได้ว่าเทียนหวู่มีสายเลือดของตระกูลหลงและตระกูลเฟิ่งไหลเวียนอยู่ในตัว แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเจ้าเมืองเฟิ่งใช้วิธีอะไรถึงสามารถปกป้องเทียนหวู่เอาไว้ได้กันต้วนหลิงเทียนกล่าวถาม หลังจากที่เดินทางมาถึงโลกนี้ระยะหนึ่งแล้วต้วนหลิงเทียนก็รู้และเข้าใจเรื่องพื้นฐานของโลกใบนี้ดี ตระกูลที่ยิ่งใหญ่อย่างตระกูลเฟิ่งย่อมถือหน้าตาและศักดิ์ศรีหนักหนานัก การที่ประมุขของตระกูลเฟิ่งบันดาลโทสะจนตกตายนั้นเพราะมันรู้สึกว่าบุตรชายของมันได้นำพาความอัปยศอันใหญ่หลวงมาสู่ตระกูลเฟิ่งและมันก็ได้โทษตัวเองทั้งหมด ที่อบรมบุตรชายไม่ดี ทำให้อีกฝ่ายไม่รักดีถึงขั้นทำเรื่องผิดต่อคำสาบานตระกูลเช่นนี้ ต้วนหลิงเทียนย่อมจินตนาการได้เลยว่าหลังจากที่มารดาของเทียนหวู่ปลิดชีพตัวเองแล้วระดับสูงของตระกูลเฟิ่งย่อมไม่คิดละเว้นสายเลือดสุดท้ายของตระกูลหลงให้เหลือรอดสืบไป นี่เพื่อกระทำตามคำมั่นและสาบานที่ตระกูลเฟิ่งได้ลั่นไว้ว่าจะฆ่าล้างบางอีกฝ่ายให้หมดสิ้น ไม่มีวิธีอันใดแม่เฒ่าซูกล่าวพร้อมทอดถอนใจในยามนั้นแม้ความแข็งแกร่งของอาวุโสสูงสุดจะมิใช่ชั่วและนับเป็นแนวหน้าของรุ่น แต่แน่นอนว่ายังมิอาจรับมืออันใดกับเหล่าอาวุโสระดับสูงได้ ในยามนั้นเป็นเทพยากรและอาวุโสคงที่เป็นฝ่ายยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ จนสามารถรักษาชีวิตนายหญิงน้อยเอาไว้ได้ ทว่าตั้งแต่วันนั้นระดับสูงของตระกูลเฟิ่งก็ได้ทำข้อตกลงกันเอาไว้ว่าจักมิให้ผู้ใดได้รับรู้เรื่องนี้อีกสืบไป ดังนั้นนายหญิงน้อยเทียนหวูจึงถูกชุบเลี้ยงอย่างลับๆถูกปิดกั้นจากโลกภายนอกมาโดยตลอด และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้อาวุโสสูงสุดได้ปลีกตัวออกมาอยู่อย่างสันโดษเช่นนี้ เพราะเหตุนี้จึงมิมีผู้ใดล่วงรู้ถึงการดำรงคงอยู่ของนายหญิงน้อยเทียนหวู่ แม่เฒ่าซูกล่าวออกมารวดเดียวจบ ต้วนหลิงเทียนระบายลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ข้าไม่คิดเลยว่าเทียนหวู่จะมีชะตาชีวิตและอดีตที่ซับซ้อนขนาดนี้แล้วนี่เทียนหวู่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดนี่หรือไม่ หาไม่ แม่เฒ่าซูส่ายหัวก่อนที่สีหน้าของนางจะเริ่มจริงจังขึ้นนายน้อยหลิงเทียนรับปากข้าว่าท่านต้องมีกล่าวเรื่องราวนี้ให้นายหญิงน้อยรับรู้เด็ดขาด หาไม่แล้วข้าเกรงว่านางจักมิอาจทานทนรับเรื่องราวนี้ได้โดยง่าย ข้าทราบดีต้วนหลิงเทียนพยักรับหน้ารับอย่างจริงจัง เขาเองก็รู้หากให้เทียนหวูรู้เรื่องนี้เข้าหล่ะก็ นางต้องเศร้าและเสื่องซึมอย่างหนักเป็นแน่ ปู่แท้ๆของนางถูกเรื่องราวของบิดาและมารดาของนางบีบคั้นบันดาลโทสะจนกระอักโลหิตตาย สุดท้ายกระทั่งมารดาของนางยังเลือกปลิดชีพตัวเองเพราะรู้สึกผิดกับการตายของปู่นาง ที่สำคัญที่สุดคือสายโลหิตที่ไหลเวียนอยู่ถึงครึ่งหนึ่งในร่างนางกลับเป็นของตระกูลหลง ที่ถูกตระกูลเฟิ่งฆ่าล้างตระกูล หากเทียนหวูได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ นางควรตัดสินใจกระทำอย่างไร นับว่าเป็นเรื่องยากที่ต้วนหลิงเทียนจะจินตนาการออกนัก ดังนั้นสำหรับตอนนี้วิธีที่ดีที่สุดก็คือปิดเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับโดยมิให้นางได้รับรู้เด็ดขาด นางนับเป็นเด็กสาวที่ถูกโชคชะตาเล่นตลกนัก ชาติกำเนิดของนางอาภัพแล้วยังไม่พอ กลับต้องมามีร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟแบบนี้อีก ตอนนี้ความสงสารและเวทนาในโชคชะตาของเทียนหวูเริ่มก่อเกิดเต็มหัวใจต้วนหลิงเทียน นายน้อยหลิงเทียน นายหญิงน้อยเองก็จะเข้าร่วมการประลองคัดตัวประจำราชวงศ์ครั้งนี้เช่นกันถึงยามนั้นนายหญิงน้อยจะปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนอย่างเป็นทางการ อะไรหรือเหล่าอาวุโสระดับสูงคนอื่นๆของตระกูลเฟิ่งยินดีที่จะให้เฟิ่งเทียนหวูเปิดตัวต่อผู้คนแล้วต้วนหลิงเทียนถามด้วยความสงสัย เฮ้อเรื่องนั้น หาได้ขึ้นอยู่กับพวกมันแล้วไม่แม่เฒ่าซูกล่าวออกมาชัดถ้อยชัดคำ หวังคิ้วยังแผ่ความเชื่อมั่นอันแรงกล้าออกมา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกมันแล้ว ต้วนหลิงเทียนอึ้งไปทันใดทว่าครู่ต่อมาเขาก็พอจะเข้าใจและพอคาดเดาเรื่องราวบางประการได้จากวาจาของแม่เฒ่าซู ดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าเมืองเฟิ่งคงไม่ต้องงอกังวลเรื่องอาวุโสระดับสูงคนอื่นคนอื่นของตระกูลเฟิ่งอีกต่อไปแล้วสินะและถึงแม้ตัวตนของเทียนบูจะถูกเปิดเผยออกมาพวกชราทั้งหลายนั่นย่อมไม่กล้ากล่าวอะไรทั้งยังต้องช่วยปกปิดชาติกำเนิดของนางให้ดีที่สุด ปล่อยให้ความลับลงหลุมไปกับพวกมันเองถึงจะทำให้พวกมันได้แก่ตายตามปกติได้ต้วนหลิงเทียนมีหรือจะเดาไม่ออกว่าตอนนี้ความแข็งแกร่งของเฟิ่งหวูต้าสมควรเหนือผู้ใดในตระกูลเฟิ่งไปแล้ว เขาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าในฐานะบิดาของเทียนหวูแล้ว เพื่อตัวเทียนหวูเองเฟิ่งหวูต้าย่อมไม่ยินยอมให้เทียนหวูล่วงรู้ชาติกำเนิดของตัวเองแน่นอน คนเรานั้นยิ่งมีอำนาจยิ่งหวงแหนชีวิตแล้วเหล่าผู้ชราอันเป็นอาวุโสระดับสูงทั้งหลาย อยากแลกบั้นปลายชีวิตเพื่อสร้างความลำบากเล็กน้อยกระทั่งทำลายเกียรติของตระกูลตัวเองหรือไม่เล่า และเขาก็รู้ดีว่าพอถึงยามที่ได้เปิดตัวต่อผู้คนแล้วด้วยฐานะบุตรีเพียงคนเดียวของอาวุโสสูงสุดเฟิ่งเทียนหวูจะได้รับเกียรติสูงสุดและเป็นที่เคารพยกย่องของผู้คนในตระกูล เทียนหวูต้วนหลิงเทียนเองก็รู้สึกยินดีกับเทียนหวูเช่นกัน ในที่สุดเทียนหวูก็ไม่จำเป็นต้องอยู่อย่างหลบหลบซ่อนและปิดบังตัวเองอีกต่อไปแล้ว ข้าละหวังให้สาวน้อยนางที่ชะตาอาภัพนางนี้หาทางรับมือกับร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุของนางได้จริงๆตอนนี้อายุที่แท้จริงของข้าก็ใกล้จะสามสิบแล้วแต่ถึงตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าร่างของข้าจะตื่นขึ้นมาเป็นร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุน้ำอะไรนั่นสักนิดต้วนหลิงเทียนถอนหายใจให้ตัวเอง ถึงแม้เขาจะถูกผู้คนทั้งหมดยืนยันเป็นมั่นเหมาะว่าเขาคือบุรุษแห่งคำทำนาย สามีแห่งโชคชะตาของเฟิ่งเทียนหวู่แต่จนถึงตอนนี้เขาเองก็ยังไม่มีวิธีจะช่วยเหลือนางและกำจัดภัยซ่อนเร้นอย่างร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟของนางได้เลยสักนิด บางทีคำทำนายนั่นอาจจะมีอะไรผิดพลาดก็เป็นได้ต้วนหลิงเทียนคิดในใจ นายน้อยหลิงเทียน ไหนๆท่านก็มาแล้ว ยายมิอยู่ที่นี่เสียเลยเล่าท่านอยู่รออาวุโสสูงสุดกับนายหญิงน้อยกลับมามิดีกว่าหรือ แม่เฒ่าซูแนะนำออกมา ไม่เป็นไรหรอกอาวุโสต้วนหลิงเทียนส่ายหัวข้าเองก็มีที่อยู่แล้ว ในเมื่ออย่างไรเดี๋ยวท่านเจ้าเมืองเฟิ่งกับเทียนหวูก็จะกลับมาร่วมประลองเช่นนั้นเอาไว้ค่อยพบกันเมื่อมีโอกาสก็ได้ หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็กล่าวคำอำลาแม่เฒ่าซูและขอตัวกลับ แม่เฒ่าซูเองก็เดินมาส่งต้วนหลิงเทียนถึงประตูหน้าของเขตที่พักตระกูลเฟิ่ง นี่ทำให้เหล่ายามเฝ้าประตูของตระกูลเฟิ่งอื้ออึงยืนขยี้ตาหยิกแก้มตัวเองราวตัวโง่งมอยู่บ้าง ก็ว่าที่พวกมันจะฟื้นตัวและคืนสติอีกครั้งก็เมื่อแม่เฒ่าซูได้กลับไปและร่างต้วนหลิงเทียนเดินหายไปแล้วเท่านั้น สวรรค์ท่านอาวุโสถึงขั้นเดินมาส่งคุณชายผู้นั้นด้วยตัวเอง เขาเป็นผู้ใดกันแน่ ในฐานะผู้ที่ติดตามเคียงข้างท่านอาวุโสสูงสุด อาวุโสมักอยู่อย่างสันโดษมิข้องแวะกับผู้ใดกระทั่งคุณชายนายน้อยอันใดทั้งหลายในตระกูลเฟิง นางยังมิได้แยแสหรือสนใจสักครั้ง ทว่าชายหนุ่มผู้นั้นกลับทำให้นางปฏิบัติด้วยดีเช่นนี้ได้ช่างน่าตกใจยิ่งแล้ว เหล่าผู้คนของตระกูลซูที่พบเห็นทั้งคู่ตามทางและยามเฝ้าประตูของตระกูลเฟิ่งต่างสนทนากันอย่างตกตะลึงคงมีเพียงยามเฝ้าประตูที่เดินไปส่งต้วนหลิงเทียนก่อนหน้าที่ยังสามารถรักษาอาการและท่าทางสงบใบหน้าไม่ได้เผยความแตกตื่นอะไร นี่เพราะมันไม่ได้ประหลาดใจกับเรื่องราวเมื่อครู่สักนิด เพราะมันได้ให้ความเคารพนับถือชายหนุ่มในชุดสีม่วงนั้นตั้งแต่แรกแล้ว กระทั่งมันยังได้เห็นอาวุโสปฏิบัติต่อชายหนุ่มชุดสีม่วงนั่นด้วยดีตั้งแต่แรก ถึงคราวนี้ข้าจะมาไม่เจอเจ้าเมืองเฟิ่งกับเทียนหวูแต่อย่างน้อยก็ได้รู้เรื่องราวและชาติกำเนิดของเทียนหวูล่ะนะ อย่างน้อยการมาตระกูลเฟิ่งของข้าครั้งนี้ก็ไม่เสียเปล่าหลังจากที่ออกจากตระกูลเฟิ่งแล้วต้วนหลิงเทียนก็คิดที่จะเดินกลับเขตที่พักที่จักรวรรดิศิลาธมินซื้อเอาไว้ แต่ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนเดินผ่านเหลาอาหารแห่งหนึ่งนั้นเองพลันมีเสียงสนทนาของชายวัยกลางคนสองที่กำลังเดินสวนมาดังเข้าหูต้วนหลิงเทียน และบทสนทนาของชายทั้งสอง นั่นยังนับว่าดึงดูดความสนใจของต้วนหลิงเทียนไม่น้อย ครั้งนี้ดูเหมือนตระกูลจางจักสำแดงความเลิศล้ำให้พวกเราชมดูอีกแล้วคุณชายใหญ่ตระกูลจางที่เพิ่งกลับมาได้มินานดูเหมือนจะตัดผ่านไปยังระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่แปดได้สำเร็จแล้ว ช่างเป็นอันใดที่น่าตกใจยิ่งนักคุณชายจางเองก็ยังนับว่าเยาว์อยู่แท้ๆหายข่าวเจ้าเก่าไปแล้ว ยามนี้ผู้คนรู้กันทั่วแล้วว่าคุณชายใหญ่ตระกูลจางกระทั่งใกล้สัมผัสถึงจุดรอคอยที่จักทะลวงไปยังอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่เก้าแล้ว เกรงว่าก่อนที่การประลองคัดตัวประจำราชวงศ์จะเริ่มขึ้นครั้งนี้คุณชายใหญ่ตระกูลจาง เผลอๆจักทะลวงไปยังอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่เก้าก่อนด้วยซ้ำอะไรที่แท้ยอดเยี่ยมถึงเพียงนี้เลยหรือ เช่นนั้นดูเหมือนครั้งนี้ตระกูลจางสมควรได้รับสิทธิ์ตัวแทนไปประลองสิบราชวงศ์แน่แล้ว คุณชายใหญ่ตระกูลจาง แซ่จาง ช่วยไม่ได้ที่ในตอนนี้ต้วนหลิงเทียนจะเริ่มนึกไปถึงพี่ใหญ่จางหรือจางโฉหยงที่เขาเคยพบกันเมื่อนานมาแล้ว พี่ใหญ่จางดูเหมือนจะเป็นคนของตระกูลจางแห่งเมืองหลวงของราชอาณาจักรต้านด้วยสินะหรือคุณชายใหญ่จาง ที่สองคนนั่นกล่าวถึงจะเป็นพี่ใหญ่จางกัน ประกายตาต้วนหลิงเทียนเรืองวูบขึ้นมา ตอนนี้เองเขาก็พุ่งไปขวางทางชายวัยกลางคนสองคนที่กำลังเดินอยู่ ไอ้หนูโดดมาขวางพวกข้าเช่นนี้ เจ้ามีปัญหาอันใด เมื่อชายวัยกลางคน เห็นร่างหนึ่งพุ่งมาขวางทางเอาไว้สีหน้าท่าทางของพวกมันทั้งสองพลันขึงขังขึ้นมาโดยพลัน